สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วกับแม่พรแม่พรปลูกดอกไม้ประดับบ้านจ้ะ เราได้แม่พรนะ นี่จ้ะ เตรียมให้เพิ่นสักก่อน ของเพิ่นเพื่อมันงาม ขนาดแค่นี้หากเพิ่นก็เบิดหลายเลยจ้ะ กระถางน้อยโพดบ่ งามบ่จ้า งามเลยจ้ะ อันนี้ก็เอาทิมซะเนาะสัมภาระนี่ใบกะเพรา ไอ้พ่นบริอึดดอกสวนอยู่ที่นี่สวนหลายโพด มีแต่กะเพรากับ ปลูกให้เพิ่นไว้จ้ะ งามมาจ้า อันนี้ใส่ตัวนี้จะว่าได้เนาะ อันนี้สงสัยมันเป็นเครือเด้อแม่พรว่ะ แม่พรก็บ่เคยเห็นหรอกจ้ะ แต่เห็นมันงาม อันนี้แม่นหยังไผบอกหู้แม่พรบอกแม่พรในเด้อจ้า แม่พรว่ามันอันเดียวกันออมเงินออมทองเพิ่นว่าเอออันนี้ออมทองบ่ แม่พรว่าได้อันนี้นะ แมนแมนออมทองออมชมพู ออมเงิน มันเป็นแนวงามๆเลยจ้ามาเบิ่งน้ำกันเลยค่ะ อ่าแม่เพิ่นแห้งหลักสวยหลักงามอยู่แล้วแม่แห้งถือใจแล้ว มันหักคนละครึ่งนี่ติ แม่อุกอังน้ำลาย น้ำเบิ่งน้ำกันเลยจ้า สวยๆงามๆจ้า เด้อจ้ะ งามบ่จ้า นี่จ้าอันนี้ต้นหยังแล้วอันนี้แม่พรกับบ่ฮู้ สวยงามเพิ่นว่า พ่อก็ปลูกให้เพิ่นลองเบิ่งเดี๋ยวเพิ่นมาสงกรานต์เพิ่นก็สิมาเบิ่งผลงานแหละบัดนี้ จ้ะหากหลายจ้ะโอ้พระเจ้าปลูกปลูกแต่อันมะพร้าวเนาะจ้ะ ปลูกแต่กากมะพร้าวเขาก็ต้องปลูกด้วยดิน เอาก็ลองเบิ่งคือเพิ่นเบิ่งก่อนเด้อจ้ะ อันนี้แม่พรก็สิเฮ็ดสูตรใหม่เอาดินกบจ้ะ อืม อืม คืออาการดังพดพวดเพียดเพียดแท้เนาะบ้านนี้ นี่จ้า ตัวนี้กระบ้งกินอีกแล้วแม่พรหาโตกับบ่พ่อจ้ะ โอ้ยใบกับควมมาขาดเบิดแล้ว บ้งกระเล่นหมอตัวใหญ่ๆอีกบ่คุณนะ เศรษฐีก้านทองเพิ่นกะ มากินของแม่พรเหยียบจนหมุนเมิด เอาเบิ่งนะจ๊ะอันนี้กำลังถอดยอดคักอันนี้ แล้วเขาเรียกอย่างว่าอันนี้คืองามพุ่นดิ งามนะจ๊ะ ตัวนี้ยังบกัดสีจ้ะ ตัวนี้ออกมาอันนี้ ใบใบยอดติดติดยอดมันจ้ะ แยกหกลงไว้กับกำลังติดจ้ะ โอ้ยอันนี้ติดเบิดแล้วจ้ะ อันนี้ปีกินนาลี่เด้อจ้าลูกเอามาติดแล้วจ้ากำลังแท่งยอด อย่าลืมเด้อค่ะกดติดตามแม่พรแน่จ้า คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะขอบคุณค่ะ